สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆนะคะ วันนี้พามาในรถรุ่นนะคะ Next Gen Ranger ค่ะ วันนี้เป็น cab นะคะ XL Plus ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเอง รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า และแรงบิดนะคะ 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย 79,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมนะคะ รอบคันในวันนี้ว่าแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ เริ่มจากด้านบนเลยสำหรับด้านบนค่ะ ลูกค้าเลือกติดนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ เป็นสไตล์ออฟโรดนะคะ ใหญ่ๆเต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยดุดันมากๆเลย ตัวรถเป็นสีดำเงานะคะ สกู๊ปนะคะ ตัวชิ้นงานเป็นสีดำด้านแบบนี้ คุมโทนดุดุเท่ๆ สัญลักษณ์ก็เป็นรูปวัวกระทิงนั่นเองสำหรับสีสกู๊ปนะคะ พี่ๆท่านใดต้องการตัดสีอะไรนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ และตัวสัญลักษณ์ต้องการเลือกเป็นรูปอะไรและสีอะไรสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้นะคะ ขยับมาค่ะ อีกหนึ่งชิ้นงานวันนี้ที่เลือกเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้านั่นเอง กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ วันนี้มาพร้อมกับตัวอักษร FORD คุมโทน สีดำดุดุก็ตัวอักษรก็เป็นสีดำนะคะ สามารถเลือกสีเพิ่มเติมได้ไฟ LED 3 จุดที่กระจังหน้าค่ะ รังผึ้งระบายความร้อนนะคะ และสำหรับไฟตรงกระจังหน้านะคะ ตรงนี้เดิมๆแล้วเขาเป็นฮาโลเจนนะคะ เป็นหลอดไฟสีเหลืองๆส้มๆนั่นเองนะคะ แต่วันนี้เลือกเปลี่ยนค่ะ ไฟเต็มระบบเลย เลือกเปลี่ยนเป็น LED นั่นเองรวมถึงไฟหน้าด้วย ไฟหน้าค่ะวันนี้ก็เลือกใส่นะคะ เป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฟวิ่งกลางวันพร้อมต่อสเต็ปไฟเลี้ยวค่ะ เปลี่ยนโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็เปลี่ยนตัวลูกแก้วค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็น red eye สีแดงนั่นเอง ขยับมาค่ะสำหรับกันชนหน้านะคะ รวมถึงชายกันชนค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีดำไฟตัดหมอกเดิมๆรุ่นนี้ไม่มีมาจากโรงงานนะคะ วันนี้ก็เพิ่มเติมไฟตัดหมอกนะคะ เป็น LED ด้วยนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาพี่ๆไปเจอสถานการณ์ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง มาต่อที่ด้านข้างตัวรถค่ะสำหรับด้านข้างตัวรถนะคะ ก็เป็นคิ้วล้อนะคะ เดิมๆจากโรงงานอยู่แล้วที่มีในรุ่น Next Gen Ranger ทุกรุ่นเลย เป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วสีดำด้านผิวเป็นเปลือกส้มนั่นเองสำหรับล้อแม็กค่ะ ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนนะคะ เป็นมาเวลนะคะ สีดำล้วนแบบนี้ ขนาดรอบวง 18 นิ้วจับคู่กับยาง AT ซีรีส์ยาง 265 60 R18 นั่นเองค่ะ มาต่อที่แก้มข้างค่ะ แก้มข้างตัดสีดำเงานะคะ แล้วก็มีครีบระบายความร้อนกระจกมองข้างนะคะ ใหญ่ๆ ทัศนวิสัยดีแบบนี้เลยไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีให้ค่ะ และสำหรับกันศาสตร์ค่ะ เลือกเป็นกันศาสตร์แต่งนะคะ ตรงรุ่นแบบนี้เลยคู่หน้านะคะ แล้วก็ เบ้ารองมือเปิดค่ะเพิ่มเติมนะคะ รับกันกับตัวมือเปิดที่เป็นสีดำด้านจากโรงงานนั่นเอง เบ้ารองมือเปิดตัวนี้สวยงามด้วยนะคะ และยังป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วยค่ะ สติกเกอร์ลายกราฟิกสวยๆรอบคันค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีสติกเกอร์รวมถึงกับลายของสติกเกอร์ และออกแบบลายสติกเกอร์เพิ่มเติมได้นะคะ ชอบแบบไหนก็สามารถแจ้งได้เลย ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ แล้วก็ roll bar เหล็กทรงขายาวของ Outlander แข็งแรงทนทานและเป็นรุ่นยอดฮิตเลย เพราะว่ามีห่วงนะคะ ตรงนี้เพิ่มตะแกรงขนสัมภาระได้นั่นเอง แล้วก็สำหรับ ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายวันนี้ที่เพิ่มเติมตกแต่งเพิ่มเติมจะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะคะ เสริมความโดดเด่นให้กับไฟท้ายดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็สำหรับฝาท้ายค่ะ ฝาท้ายในวันนี้นะคะ ก็เลือกใส่เป็นตัวครอบฝาท้ายค่ะ โดยชิ้นงานเป็นสีดำด้าน พร้อมกับตัวอักษร FORD แบบนี้เว้าโลโก้ด้วยนะคะ สามารถเลือกสีตัวอักษร FORD เพิ่มเติมได้แต่วันนี้อย่างที่บอกไปลูกค้าคุมโทนดุๆเท่ๆก็จัดไปเลยค่ะ สีดำล้วนแบบนี้ รวมถึงเพิ่มมิติให้ฝาท้ายค่ะ โดยการติดอะคริลิกคำว่า Ranger ตัวอะคริลิกลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานั่นเอง และสำหรับกันชนท้ายเหล็กค่ะ เท่มากๆเลย ตัวนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นงานของ GDD นะคะ ก็จะมีไฟ2ป้ายทะเบียนรวมถึงห่วงโอเมก้าสีแดงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ บอกแล้วนะคะสำหรับรถคันหนึ่งต่อยอดได้ด้วยและสามารถแต่งหล่อๆเท่ๆได้แบบนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่พี่ๆดูอยู่แล้วสามารถส่งรูปและคลิปให้เก่งกี้ได้เช่นกันตามช่องทางการติดต่อขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ เบอร์โทร ID Line สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลย และยังเข้าไปรับชมนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมใน Next Gen Ranger และ Next Gen Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะ ช่วยกดไลค์นะคะ และกดแชร์กดติดตาม อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย